สวัสดีนะท่านตอนนี้คนบ้าเห็ดก็ เดินมาแล้วนะท่านผมว่าจะไปรับ อ่ะเดินมาแล้วก็แล้ว ดูสิว่าได้เห็ดเยอะหรือเปล่าทำไม ตากฝนตากอะไรกันขนาดนี้นะฮะ อืมเดี๋ยวรอดูนะทุกท่าน โน่นเดินจากป่าตรงโน้นมาเลยนะ เออ เออโมโหมาเลยหิวข้าวนะ อืม มันก็กำลังไปเอี้ยวว่าดึงอ่อน แม่ในเดเตรียมจะในเด
ละเบะลา เบะเธอคุยตอแลเบะ
สภาพ
เธอเหนื่อยเลยแปรแทนที่จะปั้นห่วง
โห อ้าวกำลังไอ้ป้าเอิด
ตอแลเบะในบักตอแล
เออ ไม่เกี่ยวว่างก็ห่ออยู่อย่างนี้ ก็ไปยาดึงเขาวะก็เมื่อยกันเยอะ โอ้วันนี้ได้เต็มข้อง ได้ประมาณ แปดขีด
โอ้ยเต็มข้องแปดขีดกับโบเมนเลยเนาะจูตรงหัวนั่งไหน
ดูโทรศัพท์เปียกน้ำ
อันลองหัวนั่นนะ เอาเถอะไว้นะ
อืม
แทนที่จะเปรี้ยวเถอะมันใส่ซี่อันนี้เบะเนี่ย
โทรศัพท์ เปียกน้ำ เออ มาเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ออกจากน้ำก่อน โทรศัพท์ก็เปียกน้ำ
ยายดึงที่นู่นไม่ได้อยู่ที่เกี่ยวพระไว้
โอ้ ไปอยู่อีก โอ้
อะไร ไม่โทรจะแถวบ้านโนสมอด
ถ้าโทรจะสมอมีมือรับ
มาเด็ก
อามีมือรับก็โทรอยู่ เออมือโทรจะเบนะ
มาอ่ะ ฮะเอาเบอ มาอ่ะ โทรโทรโทร ฮะ
มือในเรามานะ
มาบ่ลงแม่ อ๋อคุณยังวะ
เปียกปลาลูกไม้ยังไม่จบนะทุกท่านอยากจะไปต่ออีกนะ เออไปต้น
ไม่ลาไปช่วยกุ๊กเกี้ยไม่ลา
เออ มันจะไปต่ออีกเจ้าไม่กลัวเป็นหวัดเป็นไข้เนี่ยบอก นี่จะใส่หรือเปล่านะ เสื้อกันฝนนะ
ค่อยเปียกแล้วค่อยใส่ทำไม
คอยว่าเลยกลับอาบน้ำอาบท่าซะ
โอ้คนเขาปากไม่ดีแล้วเขาจะพูดมากเนาะ
มันไม่สบายเอา
เขาไม่ได้เป็นอะไรเลย
มันไม่ได้เป็นอะไรตอนนี้นะ
เอาข้าวมานี่เอาข้าวมานี่
โอ้
เฮ้ย
โอ้เต็มไหมนี่เลยเหรอ โอ้ ทุกท่าน เต็มมานี่เลย โอ้เจ้าใส่อันนี้โอ้ เต็มมานี่เลยมันเหลืออีกบ่
ใส่ อืม
โอ้ ทุกท่านเทใส่นี่เลยยังเต็มอยู่
ใส่ ใส่แล้ว
โอ้ อันมันเห็นเลยบ่เวลาฝนตกแบบนี้นะ
อืมมันเห็นไหม
ไม่ต้องขุดดินบ่
อืมเราจะกินข้าวก่อน
เจ้าจะไปอีกบ่ โอ้ไม่ยอมแพ้ ดูนะทุกท่านมันเทออกไม่หมด
เอาน้ำมาสิยายค่อยมาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ดูทุกท่าน วันนี้ได้เต็ม
คนอื่นยิ่งได้เยอะ
โอ้ยได้พอค่อยตอนแรกแล้วแหละถ้า
โอ้ยตอนแหลเนาะคนอะไรเนาะโอ
ถ้าถ้าหาช่วยนะก็แล้วดอก
้ นอนผูกคุยอยู่นี่บอกว่าได้
<laughs>
ไม่รู้เหมือนกันแล้ว
ค่อยไม่ได้นอนค่อยถ่ายคลิป
มันไม่ได้คลิปเลยสักอันเลย ตากด
อืม
โทรศัพท์ค่อยวันนี้ค่อยยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
อืม
ถ่ายให้เราหน่อยดิตา เรายังไม่ได้คลิปเลย เพื่อนเราดูคลิปแหละมันเลยโทรมา
นี่นะท่านยังไม่ยอมหยุดนะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เออ
มาเด้อค่ะกินข้าวน้องกัน
ตอนนี้นะคนบ้าเห็ดก็มากินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้อง
ข้าวเช้านะ
เอากินข้าวเช้าบ่ เออมากินข้าวเช้าแล้วนะท่านตอนบ่ายนะ บ่ายโมงแต่ตอนนั้นเจ้าบอกว่าเจ้าไม่ได้กินข้าวตรงเวลาเจ้าจะเป็นจะตายนะ
อืมไม่รู้
เออพอหาเห็ดเจ้าไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่ไม่รู้สึกปวดท้องปวดอะไรเลย ค่อยค่อยจะพาเจ้ากลับมันเปียกแล้วมันจะไม่สบาย กลับไปอาบน้ำพอก่อน
อืม
เห็ดเหิดน่ะ มันได้ไม่คุ้มเสียได้น่ะนะ เจ้าคิดว่าเจ้าไม่มันใจนี่บ่
ทางนั้นเจ้าก็ขี่รถไปบอกเขาไป
เออ เขาอยู่ตรงไหน
เขาบอกเขาว่าเรากลับก่อนเขาอยู่แถวนี้แล้ว
เขาจะหาอีกบ่
อืม
โห
เขาไม่กลับนะเขาจะกลับก็กลับก่อนเขาไปขี่รถไปบอกเขา
เรากลับก่อนพอก่อนเท่านี้แหละ เมื่อกี้พี่สาวเขาโทรมา
เรื่องอะไร
เรื่องเห็ดนี่แหละเขาขอขอเหมาหมดได้ไหม
เหรอ
นะ แล้วมันเราคนอื่นล่ะ
คนอื่นก็จะขายเหมือนกัน
ไม่ไม่หมายถึงคนอื่นเขาก็อยากซื้อด้วยนะ เราจะ
แต่ละคนอื่นโน่นไงคนที่หาเขาก็ขาย
เราจะขายให้คนเดียวเลยบอก
ขายไปเถอะ
เจ้าอื่นเขาก็รอซื้อกับเราเยอะอยู่ เราขายให้เจ้าเดียวมันไอ้นี่หรือเปล่า
โทรศัพท์ดีดออกหรือเปล่าน่ะ
มันไม่ดี นี่ทุกท่านกินข้าว
ก็ก็ขี่รถไปดักใครตรงนี้สิ
อืม นะเดี๋ยวผมขี่รถไปบอก นะเดี๋ยวผมจะขี่รถไปบอกเขาว่าจะกลับก่อนนะทุกท่าน เพราะว่าอีกทีมงานที่มาด้วยกันเพื่อนยังไม่อยากกลับ นะ แต่ว่ามันไม่ได้ มันเปียกแล้วมันต้องรีบอาบน้ำอาบท่า มันจะไม่สบายเดี๋ยวได้ไม่คุ้มเสีย คนอื่นเขาก็ช่างเขาไป
เราจำมันได้หรือเปล่าคนเยอะนะไม่ใช่มีแต่พวกเรานะ
ไม่รู้แหละ
ตอนแรกเขาอยู่ตรงนู้น ไม่รู้เขาข้ามมานี่หรือยัง ตอนแรกเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะ ป่านั้น
ขี่รถไปบอกเพื่อนก่อนว่าเรากลับก่อนนะท่าน โอ้แต่ว่าถนนไปยากมากเลย มันลื่นพี่น้องเอ้ย ต้องขี่เลนกลางนะพี่น้อง มันลื่นมันปัดท้าย ถ้าขี่ซาเล้งมานี่ผมไม่กลัวลื่นเลยนะนี่ ไปเดี๋ยวไปบอกเพื่อนก่อน โอ้ลื่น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  โอ้ลื่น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  มันลื่นนะพี่น้องเอ้ยถนนลื่น ไหนล่ะทีมงานเรา ถนนลื่น ดูนะท่านเปียกไปหมดเลย ไหนละทีมงานเรา ขึ้นไปทางไหนแล้วล่ะ โอ้หาเห็ด ฝนตกก็ไม่ยอมหยุดทุกท่าน มันจะเห็นเห็ดหรือเปล่า ฝนตกแล้วมันทำให้เห็นเห็ดหรือเปล่านี่ โอ้มาตามบอกคนว่าจะกลับก่อนนะแต่ว่าเจอเห็ดนะท่าน <laughs> โอ้มาเวลาฝนตกใส่แล้วมันเห็นเนาะ มันเห็นขึ้นมาแบบนี้เลยทุกท่านนี่ มันโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยนี่นี่ โอ้ เวลาฝนตกใส่แล้วมันจะเห็นไม่น่าล่ะ ชาวบ้านเขาจะได้มากันเยอะเลยตอนฝนตกนี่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 ทุกท่านมันขึ้นมาแบบนี้นี่ เวลาฝนตกแล้วมันเห็น มันเห็นเป็นหน่อหน่อขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ผมมาแป๊บเดียวผมได้แล้วนี่ อ๋อเวลาฝนตกมาแล้วมันจะเห็น โอ้ไม่น่าเขาไม่ยอมกลับกัน โอ้เข้าใจแล้วมันเห็นนะทุกท่าน ฝนตกแล้วมันโผล่ดินขึ้นมาเลย ยิ่งฝนตกแรงมันยิ่งได้ อะไรประมาณนี้ มันโผล่มันโผล่ อ่ะโอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ